สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กปาร์ตี้นาแฝกนะครับผม ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับ ตูน มาเบิ่งแน่นี่ ยางฟางโตได้นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน บ่เห็น แป๊บนึงเด้อ แบตกะสิเบิด เห็นบ่ ต้นนี้คันปล่อยไว้ตาย เห็นบ่ เขียวๆ นี่ นี่ล่ะ เชื้อราล่ะ ตัวยอดของเฮ็ดให้ยางตาย เห็นบ่ จัดการเลยตัวนี้ เอาให้อยู่ ตัวนี้ คันปล่อยไว้นี่ หน้ายางหน้านี่สิตาย ตัวนี้สิตาย พอเชื้อราออกแล้วยางก็บ่อยากออกเด้ เบิ่งนี่ ลงแล้ว มันไปกินท่อน้ำยาง ท่อน้ำเลี้ยงของยาง มีความชื้นอยู่ไสมันไปเบิด แล้วก็ยามมันสิเข้าไปตรงใดแน่ หม่องบาดหม่องแผล นะ หม่องบาดหม่องแผล หม่องให้ตอกลิ้นนี่ก็เข้าได้นี่ หม่องนี่เข้าได้นี่ ต้องทา เดี๋ยวสิทาให้เบิ่ง ไปไกลๆ เดี๋ยวมันเตะขวม ย่างรอบต้นนี่ ย่างไป ทาปุ๊บ ทางเทิงนี่ทาขา ทาขา เลยมาเพิ่มนี่เด้อ จะข้อมือหนึ่ง เป็นหยัง มันสิลามมาหน้านี่ มันสิลามมาหน้านี่ เลยเพื่อเขาไว้ข้อมือหนึ่ง ทาทางใต้นี่ก็ทาบ่ให้มันลามลงใต้ กันไว้ เรียบร้อย ทาเสร็จละ ต้นนี้คือจบ เรียบร้อย เชื้อราก็ตายละ โอเคครับ แค่นี้แหละเนาะ ทาให้เบิ่ง ลิ้นนี่ก็ทา ทาวนรอบนี่